นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับบางทีเราทำอะไรนะคุณพ่อแม่เราต้องมีตัวอย่างนะครับ ให้เยาวชนให้รุ่นอย่างพวกผมเนี่ยนะฮะ เยาวชนรุ่นปลายนะครับ ได้ แทนความรู้สึกนะครับตรงนี้อีกทีหนึ่ง นี่ก็จะเป็นท่านอาจารย์เจริญสายดานะครับเป็น ท่านอาจารย์อยู่ที่ท่าพระวิทยายนนะครับก็ มอบดอกไม้ให้คุณแม่วันนี้คุณแม่ต้องหนักแน่ๆเลยครับ นะครับแต่ไม่ได้หนักใจนะครับหนักความรู้สึกดีๆนะครับที่ต้องการจะหนักอยู่แล้วนะครับจาก ลูกๆนะครับที่มอบความรู้สึกให้วันนี้แม่ก็จะเก็บไปฝันหวานแล้วครับวันนี้ นะครับคุณแม่จะไปฝัน นะครับดีใจที่ ลูกๆนะฮะมาให้กำลังใจนะครับผลสำรวจตอนเช้าเนี่ยนะครับที่เขาสำรวจเปอร์เซ็นต์ว่าเขาถามแม่ว่า กลัวอะไรที่สุดเวลาลูก ทำผิดนะครับ
เต้นหรอมั้ง
เขาบอกว่าเขากลัวว่าลูกเสียใจ 61% นะครับนี่เป็นความรู้สึกแม่บอกว่ากลัวลูกเสียใจแล้วเขาบอกโทษใครครับ
ตายมันจะเซ็งว่า
ผมยังขนลุกเลยฮะพูดนะฮะเขาบอกอย่างนี้นะฮะบอกว่าลูกจะเลวร้ายยังไงเนี่ย
มันจะได้ไม่ต้องเซ็ง
เขาขอโทษตัวเองนะครับแม่นี่ขอโทษตัวเองว่าเลี้ยงลูกไม่ดีนะครับอีก 40% เนี่ยเขาบอกว่า